สวัสดีค่ะ นางสาวชนนิกานต์ แก้วกาสี รหัสนักศึกษา ห้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองหกสามศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ ค่ะ ชิ้นงานแกนเบาะนั่งค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เลือก New ค่ะ Part โอเค เริ่มจากสเก็ตภาพด้านบนค่ะ วาดวงกลม เส้นผ่านศูนย์กลาง ยี่สิบ มิลค่ะ แล้วก็ extrude ค่ะ ขึ้นมา สามร้อย มิลค่ะ แล้วก็เลือก Thin Feature ค่ะ หนึ่ง มิล โอเคค่ะ จากนั้นสร้าง plane ใหม่ค่ะ ระยะห่าง สามร้อยยี่สิบห้า มิลค่ะ โอเค แล้วก็ไปที่ plane ค่ะ สเก็ต วาดวงกลมค่ะ เส้นผ่านศูนย์กลาง สิบหก มิลค่ะ แล้วก็ extrude ขึ้นค่ะ ยี่สิบห้า มิล แล้วก็ Thin Feature หนึ่ง มิลเหมือนเดิมค่ะ โอเค จากนั้นมาล็อกสองชิ้นให้ติดกัน โดยการเลือกล็อกค่ะ เลือกเส้นด้านใน กับเส้นด้านในของอีกด้านค่ะ จากนั้นกดโอเคค่ะ แล้วใช้คำสั่งเชลค่ะ จากนั้นเปลี่ยนสีค่ะ เรียกเป็น แมกนีเซียม แมกแมกนีเซียมค่ะ สี เสร็จแล้วก็โอเคค่ะ เซฟชิ้นงาน แกนเบาะนั่งค่ะ ค่ะ ขอจบการทำแกนเบาะนั่งเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ